เกิดเหตุวุ่นเล็กน้อยการ์ดอาชีวะนำตัว ไผ่ ดาวดิน ขึ้นรถยนต์หลบหนีหลังได้รับแจ้งว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบนำกำลังเข้าจับกุมเมื่อเวลา 20:25 น.วันที่ 25 พฤศจิกายน 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ SCB เกิดความวุ่นวายเล็กน้อยภายหลังการ์ดอาสาได้รับรายงานว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบจะนำกำลังมารวบตัวแกนนำผู้ชุมนุมทางการ์ดอาสาจึงได้พาตัวนายจตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือไผ่ ดาวดินอายุ 29 ปีแกนนำคนสำคัญที่นั่งอยู่ร้านแมคโดนัลด์แยกรัชโยธินแหวกทางฝ่าฝูงชนและข้ามถนนมาที่ฝั่งตรงข้ามหน้าบ็อกสเปซรัชโยธินซึ่งอยู่ห่างกันเกือบ 1.5 กิโลเมตรพร้อมการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาเพื่อขึ้นรถยนต์ออกไปจากที่ชุมนุมมุ่งหน้าไปทางแยกวงสว่างโดยขณะที่นำตัวนายจตุพัฒน์ได้มีมวลชนเข้ามาแสดงความเป็นห่วงและสอบถามถึงสถานการณ์ทำให้เกิดเหตุชุลมุนเล็กน้อย